สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
ช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะคะหลังจาก 28 กันยายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นค่ะเฮอริเคนเอียนพัดเข้าถล่มนะคะปรากฏว่าล่าสุดนั้นมีการเปิดภาพความเสียหายออกมาค่ะเป็นภาพของซากเรือนะคะที่ถูกทั้งกระแสลมและคลื่นที่รุนแรงค่ะพัดเข้าไปได้รับความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนออกมาระบุว่านี่อาจจะเป็นความเสียหายรุนแรงที่สุดครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับพายุที่พัดถล่มสหรัฐและล่าสุดนั้นจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 45 รายแล้วค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพมุมสูงนะคะเราจะเห็นว่ามีซากเรือพังเสียหายจำนวนนับไม่ถ้วนค่ะแล้วก็มากองระเนระนาดเกยตื้นอยู่เต็มชายฝั่งเมืองฟอร์ตเมเยอร์บีชรัฐฟลอริดาหลังจากที่ถูกพายุรุนแรงเนื่องจากเฮอริเคนเอียนซัดขึ้นมาเกยตื้นบนฝั่งในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ทำให้ท่าเรือในเมืองนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักตามไปด้วยขณะที่ CNN รายงานผู้เสียชีวิตล่าสุดจากเฮอริเคนเอียนถล่มฟลอริดาเมื่อวันพุธที่ 18 กันยายนเพิ่มเป็น 45 คน แต่ทางผู้ว่าการรัฐฟลอริดารอน ดีเซนติสยังยืนยันว่าผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 21 คนค่ะ
ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะระบุว่าความเสียหายจากเฮอริเคนเอียน
I've directed that every possible action be taken to save lives and get help to survivors,
อาจสูงที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ ส่วนการประเมินความเสียหายเอียนเบื้อง ต้นค่ะอยู่ที่
because every single minute counts.
47,000 ล้าน ดอลลาร์
It's not just a crisis for Florida.
ซึ่งทำให้เอียนอาจเป็นพายุที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐฟลอริดาเลยค่ะ
ส่วนสถานการณ์เฮอริเคนเอียนนะคะล่าสุดพัดขึ้นฝั่งครั้งที่ 2 ถล่มรัฐเซาท์แคโรไลนาเมื่อวันศุกร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาเป็นเฮอริเคนระดับหนึ่งหลังจากเมื่อ 2 วันก่อนเพิ่งถล่มฟลอริดาขณะเป็นเฮอริเคนระดับ 4 เมื่อวันพุธที่ 28 กันยายนค่ะทำให้เซาท์แคโรไลนาเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงเกิดพายุรุนแรงซัดฝั่งที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้บ้านเรือนประชาชนถนนหลายสายจมบาดาลนะคะท่าเรือหลายแห่งได้รับความเสียหายและเกิดไฟฟ้าดับในพื้นที่มากกว่า 400,000 ครัวเรือนทั้งในเซาท์แคโรไลนาที่พายุถล่มแล้วและนอร์ทแคโรไลนาที่เอียนยังไปไม่ถึงด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ